สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลกระทบ ผลสะเทือนจากการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่ฝ่ายค้านได้อภิปรายรัฐมนตรีทั้งหกท่าน แต่ผล ไม่เกิดขึ้นกับรัฐมนตรีหกคนที่ถูกอภิปรายครับ ผลไปเกิดขึ้นกับรัฐมนตรีที่ไม่ถูกอภิปรายคือคุณธรรมนัสพรหมเผ่า และคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์ ถูกปรับออกจากรัฐมนตรีช่วยเกษตรและช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน การตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถูกผิดหรือเปล่าไม่ทราบ แต่ผลสะเทือนนี่เกิดขึ้นที่พรรคพลังประชารัฐอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณธรรมนัสตอนแรกก็น้อยอกน้อยใจจะลาออก ให้ปลดออกให้ไล่ออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแต่ต่อมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ไกล่เกลี่ย แล้วก็ ทำให้คุณธรรมนัส ต้องตัดสินใจอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคสุดท้ายในชีวิตของเขา ในทางการเมืองในขณะเดียวกันก็แต่งตั้งพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา น้องรักของบิ๊กป้อม มาเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรค ทั้งคุณนฤมลก็ยังเป็นเหรัญญิกของพรรคต่อไป รอยร้าวมันเป็นแก้วร้าวครับเมื่อร้าวแล้วยากที่จะประสาน แน่นอนที่สุด พรรคการเมืองเป็นสถานที่ที่รวบรวมเอาคนที่คิดคล้ายๆกันในทางการเมืองมาอยู่ด้วยกัน แต่การก่อตัวของพรรคพลังประชารัฐมันก่อตัวจาก ความเป็นจริงที่เป็นก๊กเป็นเหล่า มาแบบสามมิตรมาแบบคุณสุชาติชมกลิ่น นักเลงจากชลบุรีแล้วก็มาจากหลายๆก๊กหลายๆเหล่าครับมารวมกันอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐเพื่อต้องการอุ้มชูประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยอาศัยรัฐธรรมนูญซึ่งร่างมาเพื่อเพื่อพวกเราเอาสวสองร้อยห้าสิบคนมายกมือให้ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี คราวนี้แก้วร้าวเกิดขึ้นแสดงผลทันทีครับหลังจากปลดธรรมนัส ประวิตรวงษ์สุวรรณลึกๆแล้วแม่ จะปลดทั้งทีทำไมไม่บอกกันบ้างแล้วก็ปลดกล่องดวงใจของเขาซะด้วยปลดธรรมนัสคนเดียวยังไม่พอเนี่ยปลดนฤมลภิญโญสินวัฒน์ด้วย กล่องหัวใจถูกทุบนะครับ แน่นอนที่สุดความรัก สมานกลมเกลียวระหว่างสามปอประวิตร ประยุทธ์และอนุพงศ์เป็นสามปอจากบุรพาพยัคฆ์แต่ในอดีตอยู่ในกองทัพอยู่ในบ้านพักหลวงด้วยกันเนี่ย ตอนนั้นมันเป็นอดีตไปแล้วครับ ในเมื่อเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วไม่ให้เกียรติหัวหน้าพรรคประวิตร เหตุเกิดมันจึงมีผลส่งสะเทือน ในการไปตรวจราชการของประยุทธ์จันทร์โอชาที่เพชรบุรีมีสสไปรับตั้งเก้าคนครับ โดยการบัญชาการชักชวนของคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในขณะเดียวกันประวิตรวงษ์สุวรรณ ไปตรวจราชการที่อยุธยามีสสไปร่วมห้าสิบห้าคนครับ นี่คือประกาศสิทธิ์นี่คือพลังของธรรมนัส ว่าก็ว่ากันไปครับ นักการเมืองหรือพรรคการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่กองทหารครับที่จะสั่งซ้ายหันขวาหัน คุณประวิตรก็ดีคุณประยุทธ์ก็ดี ถนัดในการลัทธิสั่งการเอาเอาพลเอกวิทย์มาสั่งการเป็นเป็นทหารพรรคพลังประชารัฐจะกลายเป็นพรรคทหาร ชี้นำโดยทหารต่อไปแต่แน่นอน นักการเมืองสสเขาไม่ยอมครับ เดี๋ยววันที่วันพรุ่งนี้ยี่สิบหกกันยาได้ยินข่าวว่าจะไปที่จังหวัดสุโขทัย เอายังไงสมศักดิ์เทพสุทินกลุ่มสามมิตรจะไปรับไหมคุณไผ่ลิกจากกำแพงเพชรก็ได้รับมอบหมายจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคให้เป็นตัวประสานเอาสสไปต้อนรับ ประยุทธ์และอนุพงษ์ให้มากที่สุด แน่ มันแสดงยังไง มันก็ขัดแย้งกันนะครับมันเป็นบทสุดท้ายของสามปอจริงๆโดยความเป็นจริงประเทศไทยเนี่ยผมว่าทหารที่เกษียณอายุหรือทหารอยู่ในราชการเนี่ยไม่ควรมายุ่งย่ามยุ่งกับการบ้านการเมือง ใช้ตำแหน่งทหารมาแทรกแซงทำให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยสะดุดหยุดอยู่หลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายหน ความแตกแยกเกิดที่อยุธยาเพชรบุรีและจะไปผลสามัคคีกันอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยได้ยินข่าวว่าจะไม่ไปโคราชจะไปชัยภูมิไปตรวจราชการถี่ยิบเลยครับถี่ยิบเลยแสดงเห็นว่า วันเลือกตั้งใกล้เข้ามาครับประยุทธ์จันทร์โอชาได้เวลานับถอยหลังนับถอยหลังจะเก่งกาจยังไงในเมื่อสามปอไม่สมานสามัคคีกันเหมือนเดิมนะครับยาก จะตั้งธรรมนัสขึ้นเป็นรัฐมนตรีอีกก็ไม่ได้เพราะปลดไปแล้วคราวนี้ในพรรคพลังประชารัฐก็วุ่นกันเลยครับ คนนั้นก็อยากเป็นคนนี้ก็อยากเป็นรัฐมนตรีสองตำแหน่งที่ว่าง <laughs> คุณไผ่ลิกบอกว่าการปรับหรือไม่ปรับการตั้งใครเป็นรัฐมนตรีอยู่ที่ประยุทธ์จันทร์โอชาอย่ากระพริบตานะครับ แตกแยกกันแน่นอนครับแข่งแย่งชิงดีผลประโยชน์ประชาชนไม่รู้ได้อะไร ไม่รู้ได้อะไรจากพรรคพลังประชารัฐแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวในทุกด้าน ในทุกด้านครับยังมาแย่งตำแหน่งหน้าที่แย่งกันรับเอาหน้าแย่งเอาหน้าประวิตรเอาหน้าประยุทธ์มันไม่ได้เรื่องได้ราวครับสสก็ทำหน้าที่สสไปที่จะวิ่งแห่แหนแพนด้ามกันทำไม <laughs> ตัวแทนของตัวเองจังหวัดตัวเองก็ดูแลตัวเองนะครับนายกไปไหนก็เป็นเรื่องของเขานะมาขยันอะไรกันช่วงนี้ครับมาปรับมิตรไมตรีอะไรกันช่วงนี้สมัยก่อนละเลยผู้แทนราษฎรไม่สนใจเดี๋ยวนี้แม่แบ่งก๊กแบ่งเหล่าคุณเอาไปห้า สิบห้า ไม่รู้กล้วยมีกี่สวนกล้วยมีกี่หวีโอ้ทำให้การเมืองตกต่ำจริงๆเพราะเหตุความแตกแยกของสามปออะให้กำลังใจตัวประสานนะครับใครสามารถประสานแก้วร้าวได้สมัครด่วนที่พรรคพลังประชารัฐครับขอให้โชคดีมีชัยนะครับขอให้ประยุทธ์จันทร์โอชาไปไวๆครับสวัสดีครับ